การเงียบแต่ฉลาดในเชิงจิตวิทยานั้น ไม่เพียงแค่การไม่พูดแต่เป็นการมีทักษะในการใช้ความเงียบให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการไม่พูดมากมาย หรือแสดงออกเกินจำเป็นแต่มุ่งเน้นที่การฟังการคิดวิเคราะห์ และการเลือกช่วงเวลาที่จะพูด ซึ่งลักษณะเหล่านี้สามารถอธิบายได้อย่างละเอียดในด้านจิตวิทยาดังนี้ 1. การควบคุมอารมณ์ Emotional Regulation คนที่เงียบมักมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของอัจฉริยภาพทางอารมณ์ Emotional Intelligence การควบคุมอารมณ์ช่วยให้พวกเขาไม่แสดงความโกรธหรือเครียดออกมาทันทีในการเผชิญสถานการณ์ที่ท้าทาย พวกเขารู้ว่า เมื่อไรควรเก็บอารมณ์ไว้ และเมื่อไรที่สามารถเปิดเผยความรู้สึกได้อย่างเหมาะสม จิตวิทยาเชื่อว่าความสามารถในการควบคุมอารมณ์นี้ช่วยให้บุคคลตัดสินใจได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่มีความกดดัน และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีเหตุผลมากกว่าแสดงปฏิกิริยาภายใต้แรงกดดัน 2. การฟังอย่างมีคุณภาพ Active Listening การฟังอย่างใส่ใจ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่เงียบแต่ฉลาดการฟังไม่ได้หมายถึงการเงียบเพียง เพื่อให้คนอื่นพูดไปแต่หมายถึงการเข้าใจและประมวลผลข้อมูลที่ได้ รับจากผู้อื่นอย่างลึกซึ้งคนที่เงียบมักจะใช้เวลาฟังในรายละเอียดมากขึ้น ก่อนที่จะตอบกลับในจิตวิทยาการฟังที่มีคุณภาพถือเป็นทักษะทางสังคมที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้คนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกของผู้อื่น การฟังดีทำให้เกิดการเข้าใจลึกซึ้งในมุมมองของคนอื่น และทำให้สามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ 3. การคิดวิเคราะห์ Analytical Thinking การที่คนเงียบมักจะใช้เวลามากในการคิดและวิเคราะห์ข้อมูลหมายความว่าพวกเขามีการตัดสินใจที่รอบคอบ และมีการพิจารณาทุกแง่มุมก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรคนประเภทนี้จะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอย่างรีบร้อน และจะคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวมากกว่าแค่ผลกระทบ ในขณะนั้น จิตวิทยามองว่าคนที่มีการคิดวิเคราะห์จะทำให้การตัดสินใจมีความรอบคอบและมีเหตุผลมากขึ้น นั่นคือพวกเขาจะไม่ทำอะไรตามอารมณ์ชั่ววูบแต่จะใช้เหตุผลในการตัดสินใจ 4. ความมั่นคงในตัวเอง Self Confidence การที่คนเงียบมักมีความมั่นคงในตัวเองสูงหมายความว่าพวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นพวกเขามั่นใจในความคิดและการตัดสินใจของตัวเอง โดยไม่ต้องแสดงออกมากเกินไปในด้านจิตวิทยาความมั่นคงในตัวเองช่วยหย่อให้คนเหล่านี้ มีทัศนคติที่ดีในการเผชิญกับความท้าทาย และไม่ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากคนอื่นพวกเขารู้ว่าตนเองทำอะไร และไม่ต้องแสดงออกเพื่อให้คนอื่นเห็นความสามารถ 5. การเลือกเวลาพูด Strategic Communication คนเงียบแต่ฉลาดมักเลือกที่จะพูดเมื่อจำเป็นเท่านั้น พวกเขามีความเข้าใจในเรื่องของเวลาที่เหมาะสมในการพูด พวกเขาไม่พูดมากเกินไปแต่จะเลือกพูดในเวลาที่คำพูดของพวกเขามีความหมาย และผลกระทบสูงสุดจิตวิทยาเชื่อว่าการเลือกเวลาพูดเป็นทักษะที่สำคัญในเชิงกลยุทธ์ strategic thinking การเลือกที่จะพูดในเวลาที่ถูกต้องจะช่วยให้บุคคลนั้น สามารถส่งสารที่มีความหมายได้ โดยไม่ต้องพูดมาก ซึ่งทำให้คำพูดของพวกเขามีพลัง และสร้างผลกระทบที่ดีมากขึ้น 6. การรับรู้ทางสังคม Social Awareness การรับรู้และการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น เป็นส่วนสำคัญของคนที่เงียบแต่ฉลาด พวกเขามีความสามารถในการจับสัญญาณจากร่างกายการพูด และอารมณ์ของคนอื่น ได้ดีพวกเขาจะรู้ว่าเมื่อไรควรพูดหรือเมื่อไรควรยืนเงียบเพื่อให้คนอื่น รู้สึกสะดวกใจจิตวิทยาเกี่ยวกับการรับรู้ทางสังคมกล่าวว่า การรับรู้ถึงอารมณ์ของผู้อื่น เป็นทักษะที่ช่วยให้คนสามารถสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพวกเขาจะเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งทำให้มีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีคุณภาพมากขึ้น 7. ความคิดเชิงลึก Deep Thinking คนเงียบมักมีความสามารถในการคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับแนวทาง และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากการกระทำของพวกเขา พวกเขาจะคำนึงถึงความคิดหลาย ๆ มุม และพิจารณาผลที่จะตามมาจากทุก ๆ การตัดสินใจก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปในจิตวิทยาการคิดเชิงลึกนี้หมายถึงการมีความสามารถในการคิดระยะยาว Long Term Thinking ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถมองเห็นภาพรวม และตัดสินใจได้อย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น 8. การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ Building Quality Relationships การที่คนเงียบไม่แสดงออกมากมายทำให้พวกเขามีทักษะในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเพราะพวกเขามักจะฟังและให้ความสำคัญกับผู้อื่นมากกว่าการพูดมากเกินไปความสัมพันธ์ที่ดีมักเกิดจากความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน และการแสดงออกที่ไม่เกินตัวจิตวิทยาเชื่อว่าการฟัง และการแสดงความเข้าใจเป็นพื้นฐานที่ทำให้ความสัมพันธ์มีความลึกซึ้งและยั่งยืนการไม่แทรกแซงจนเกินไปช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่ถูกทำลายจากความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดสรุปการเป็นคนเงียบแต่ฉลาดในแง่จิตวิทยาคือการใช้ทักษะในการควบคุมอารมณ์ การฟัง การคิดวิเคราะห์ และการเลือกเวลาพูดอย่างมีความหมายคนที่เงียบแต่ฉลาดมีความสามารถในการตัดสินใจที่รอบคอบ และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะพวกเขาไม่แสดงออกเพื่อดึงดูดความสนใจแต่พูด หรือทำในสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์